นี่นะคะ อันนี้คือที่เรา เราล้างแล้วนะคะ อันนี้คือที่เราเก็บมาแล้วก็ล้างแล้วเนาะ ล้างแล้วเราก็หั่นนะคะ เพื่อที่เราจะต้มนะคะ เพื่อที่จะ เก็บไว้นะคะ เพราะว่ามันมันเยอะเกินนะ มันกินไม่มีทางกินหมดหรอกนะคะ ครั้งเดียว นี่นะคะ มันอาจจะไม่สว่างเพราะว่ากลางคืนเนาะ นี่นะคะ นี่คือที่เรา หั่นแล้วเนาะ จะหั่นแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วเราก็จะต้มเนาะ นี่นะคะ ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ยังไม่ต้ม อันนี้ต้มนะคะ ที่เราหั่นแล้วนะคะ เราก็ตั้ง ตั้ง เอ่อ เอาน้ำตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็นวิธีการถนอมนะคะ เห็ดตับเต่าไว้กินนานๆ เนื่องจากมัน มันมีปริมาณเยอะนั่นเองนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราก็ต้องทำอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจะเก็บรักษาไว้ก็นานเลยนะคะ สามถึงหก เดือนเลยนะคะ อันนี้นะคะ เรากินไม่ทัน เราก็ต้องทำแบบนี้เป็นการถนอมอาหารนะคะ ขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ เราก็ตั้งเอาน้ำตั้งไฟแบบนี้นะ ก็เหยาะเกลือลงไปเรียบร้อยเลยนะคะ ลืมถ่ายตอนเหยาะเกลือนะคะ ต้องเหยาะลงไปนะคะ เพื่อที่จะเอ่อช่วย ช่วย ช่วยรักษาให้ ให้ไม่ให้ไม่เข้าเน่านะคะ ยังไงก็ต้องใส่เกลือนะคะ แต่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดลงไปเนาะ เราก็จะใส่เห็ดลงไปเดี๋ยวนะ เห็ดที่เราหั่นแล้วนะคะ แต่จริงๆเราทำสองหม้อนะ เพราะว่ามัน มันเดี๋ยวมันจะดึกนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะทำเสร็จนี่มันทำกันสองคนทำไม่ทันเนาะ นี่นะคะ เราก็ต้ม เราก็จะต้มประมาณนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ ประมาณสักสิบนาทีนะคะ สิบนาทีก็สุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อย ค่อย ค่อย เอ่อ ไปน็อก น็อกน้ำเย็นนะคะ น็อกน้ำเย็น แล้วเราก็ เอ่อ บรรจุนะคะ บรรจุใส่ภาชนะที่ ที่เราจะเก็บนั่นแหละนะคะ แล้วการที่บรรจุนี่พูดล่วงหน้าไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เวลาบรรจุนี่เราก็บางคนก็อาจจะใส่ปิดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ บางคนก็อาจจะใส่ เอ่อ นี่ นี่อีกหม้อหนึ่งนะคะ นี่อีกหม้อหนึ่งนะคะ อันนี้ทำล่วงหน้าแล้วนะคะ หม้อนี้สุกแล้วนะคะ เนี่ยสุกแล้ว เทไปหนึ่งอันเลยนะ อันนี้อันที่สองนะคะ และนี่อันที่สามนะคะ ต้องแยกเพราะว่ามัน มันเยอะนะคะ มันทำไม่ทัน เดี๋ยวมันจะดึกนะคะ อันนี้ก็ถ่ายทำตอนกลางคืนกันนะคะ นี่ อันนี้คือใกล้สุกแล้ว แต่เมื่อกี้ อีกหม้อหนึ่งอ่ะ สุกเรียบร้อยแล้ว กำลังนอกน้ำนะคะ นอกน้ำเย็นแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนะ นี่นะคะ อันนี้นอกน้ำเย็นนะคะ อันนี้คือ อ่า ล็อตแรกนะคะ ล็อตแรก ล็อตแรกเราก็เทออกมาจากหม้อที่ร้อนๆนะคะ ร้อนๆแล้วเราก็เอาใส่น้ำเย็นแบบนี้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอากระชอนมา มากรองนะคะ กรองเพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำแล้วถึงจะแพ็ค แล้วก็ใส่ช่องฟิตนะคะ เวลาเราใส่ช่องฟิตนี่เราก็ ต้องใส่แบบถุงนึง ถ้าถ้าใส่ถุงใช่ไหมถุงนึงแล้วก็ เรา เราก็ประมาณเอานะคะว่า เวลาเราทำอาหารมื้อหนึ่งเนี่ย มันจะพอมื้อหนึ่งไหมถุงนั้นนะคะ จะได้หยิบมาถุงหนึ่งก็จะใช้ทั้งหมดเลยไม่ต้องเหลือไว้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าคนเยอะๆอาจจะสองถุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนน้อยก็ถุงเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หม้อ หม้อที่สามนะคะ ที่เราเป็นเป็นล็อตเป็นล็อตที่สามที่เราต้มนะคะ เราต้มทั้งหมดสามสามล็อตนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ก็เป็นเป็นล็อตเป็นล็อตที่สองนะคะ อันนี้เป็นล็อตแรกนะคะ อันนี้อันนี้กำลังอันนี้เย็นแล้วนะคะ อันนี้เราเราล้างเรียบร้อยน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ รอบรรจุถุงนะคะ แต่อันเนี้ยลองลงมานี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ เพิ่งเพิ่งจะเอาเอาออกมาจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็น็อกน็อกน้ำเย็นแต่ยังอุ่นอยู่นะ อันนี้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบรรจุถุงเลยนะคะ อันนี้ ตับเต่า ทำไมเขาเรียกตับเต่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ นี่เราก็รัดถุงนะ แล้วก็ใส่ช่องฟิต แล้วก็ทำให้มัน ให้ให้ไม่มีให้ไม่มีอากาศอยู่ข้างในนะคะ นี่ ให้มันแฟบๆนะคะ เพราะว่า ใส่ช่องฟิตมันจะได้ไม่เกะกะ นี่ ทำแฟบๆนี่นะคะ แบบนี้ แล้วที่เหลือเราก็จะทำอีก น่าจะได้อีกสามถุงนะคะนะคะ ถ้าแกงก็ได้หม้อใหญ่เลย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ สวัสดีค่ะ